ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับงานซ่อมนะครับ วันนี้ หลังจากที่ซ่อมซันโจลิกไป ติดต่อกัน 2-3 ตัวนะครับ วันนี้ได้เจอ Suoer บ้างนะครับ เป็นรุ่นเก่าเลยทีเดียว รุ่น 1000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ก็ เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยเอามาซ่อม 2-3 ตัวแล้ว ก็คือเขามีเครื่องหลายตัวมากนะครับ ตัวนี้น่าจะ หาไม่เจอนะครับ เก็บไว้จนหาไม่เจอหรือเปล่า ก็เพิ่งจะส่งมาซ่อมนะครับ ของเก่าซ่อมไปนานแล้วครับ เกือบปีแล้วมั้ง นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับว่า อาการเป็นยังไงนะครับ ผมตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ต่อไฟเข้าแล้วเปิดเครื่อง เครื่องไม่ติดนะครับ ฝั่ง DC นะครับ ก็ ฝั่ง DC ก็เปิดไม่ติดนะครับ น่าจะมีการช็อต หรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจต้องรื้อดูนะครับ ในส่วนของ AC นะครับ ก็ไม่ช็อตนะครับ ไม่มีการช็อตนะครับ ในฝั่งของ AC โอเค ก็เดี๋ยว ถ้าอยากรู้ต้องแกะดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะดูว่าจะมีอะไร เสียหายข้างใน มาติดตามชมกันนะครับ ครับ เปิดฝาออกมาแล้ว ก็ ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่า มีความเสียหาย แบบว่า ชัดเจน ก็คือ ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีบริเวณตรงจุดนี้นิดนึงนะครับ ไม่รู้เขาบัดกรีหรืออะไรยังไง ผมไม่แน่ใจ แต่ดูจาก ร่องรอยนะครับ ตัว มอสเฟตตัวอะไรเนี่ย ตามคราบ ซิลิโคนเหมือนก็ยังไม่เคยถอดนะครับ ยังไม่เคยถอดนะครับ ยังไม่เคยแกะถอดนะครับ สิ่งที่ ลองตรวจเช็คเบื้องต้นดูก็จะมีตัวเนี้ย เป็นไฮเตอร์นี่ชุดไฟเลี้ยงนะครับ มีความผิดปกติอยู่ ก็เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ ต้องถอดบอร์ดออกมา เพราะว่ามันไม่เห็นอะไรที่ เสียหายได้ชัดเจนเลยนะครับ ตรงจุดนี้ ก็ต้องถอดบอร์ดออกมาเช็คนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถอดบอร์ดออกมาดูเลย ตัวไหนเสียเดี๋ยวผมถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ถอดบอร์ดออกมาแล้ว นะครับ ก็ถอดตัวทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงออกมาตัวหนึ่ง นะครับ ในตำแหน่งนี้ <coughs> แต่ว่าผมตรวจเช็คแล้วทรานซิสเตอร์ไม่เสียนะครับ ไม่มีการช็อตอะไรเลย นะครับ MOSFET ก็ดูไม่ช็อตนะครับ แต่ทำไมเปิดไม่ติด คราวนี้ผมมาสงสัยตรงนี้ละ เริ่มสงสัยตรงนี้ละ ไม่ใช่ ไม่โฟกัส ไอตัวที่ผมบอกว่าใครบัดกรีอะไรมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตำแหน่งมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น R R27 C25 R28 แต่ตอนเนี้ย ที่มันมีรอยบัดกรีมาเนี่ย มันเป็นตัว C นะครับ ใครใส่ C มา <coughs> ใครใส่ C มา ทำไม มันเป็นตัว R นะครับมันเป็นตัว R บนบอร์ดมันก็เขียนว่า R อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีรอยบัดกรีเนี่ยตัวเนี้ย พอกๆมาเนี่ยมันเป็นตัว C นะครับ ผมสงสัยตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้แล้วเอา R มาใส่ นะครับ เอา R มาใส่ ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วในตำแหน่งเนี้ยมันต้องเป็น R นะครับ มันก็เขียนว่า R อยู่แต่ว่าทำไมเอา C มาใส่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของชุด MOSFET แล้วก็ชุดไฟเลี้ยงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับลองตรวจเช็คแล้วไม่มีตัวไหนช็อตเลย ก็ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนะครับผมแค่สงสัยตรงจุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้ ระหว่าง ที่บอร์ดเขียนว่า R แต่ว่าอุปกรณ์ที่ติดอยู่เป็น C นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองจัดการถอดออกมาแล้วก็เอา R ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับผมก็ตรวจเช็ค อะไรตัวเสียไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ตัวเนี้ยเป็นตัว R นะครับ ก็ เอาใส่ ไปเรียบร้อยนะครับเป็น R เบอร์2001นะครับ ก็ตรงนี้1ตัวนะครับเอา มาใส่1ตัวนะครับ แล้วก็จะมี R ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยโฟกัสเลย รู้สึกว่า เหมือนว่า ตะกั่วมันลอย จะเรียกว่าตะกั่วร่อนหรือตะกั่วลอยไม่แน่ใจผมก็ย้ำตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงจุดนี้ แล้วก็ หลอดไฟขาดนะครับหลอดไฟขาด ที่แรกอ่ะ มันไม่ได้ว่าที่เปิดไม่ติดไม่ใช่ว่าหลอดไฟไม่ติดหรอกนะ ผมเอา ไฟจิ้มตรงนี้ แล้วมันไม่มีไฟออกนะครับผมก็เลยต้องย้ำตะกั่วนะครับพอย้ำปุ๊บ ผมก็ลองเปลี่ยนหลอดไฟ ด้วยเลยนะครับ เพราะว่าผมลองวัดหลอดไฟแล้วหลอดไฟมันขาด นะครับผมก็เลยลองเปลี่ยนหลอดไฟหลอดไฟที่ผมเปลี่ยน เม็ดใหญ่มันไม่มีนะครับผมก็เอาเม็ดเล็กใส่ ก็เอาแค่ให้มันพอรู้สถานะนะครับเพราะผมไม่มี โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าเครื่องเปิดติดหรือยัง นี่นะครับติดแล้ว หลอดเล็กก็ติดนะครับหลอดใหญ่ไม่มี ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ โอเคเครื่องเปิดติดแล้วนะครับก็เดี๋ยว ฝั่ง AC ผมก็ตรวจเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องมันรันหรือเปล่า นะครับ เครื่องรันแล้วนะครับ มีวัตต์ไหม เดี๋ยวดูนะครับว่ามีวัตต์ออกหรือเปล่า102 วัตต์ ก็ถือว่าเครื่องเป็นปกติแล้วนะครับ สรุปอีกครั้งแล้วกันนะครับ คือ เปลี่ยนตรงนี้1ตัวนะครับ R 1ตัวนะครับ ย้ำตะกั่วบริเวณขา R ตรงนี้นะครับเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ประมาณนี้ก็แค่นี้นะครับแต่ว่ามันเป็น ความรู้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับบางคน ถ้าลูกค้าซ่อมเอง ไม่เข้าใจ หลักการทำงานก็จะหาสาเหตุไม่เจอนะครับประมาณนี้ อย่างเช่นตรงนี้ นะครับ พอผมเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บมันก็ยังเปิดไม่ติดนะครับ ก็ไล่ใหม่นะครับไล่ลายวงจรจาก ไฟ5โวลต์เข้ามาเพราะว่าตัว MCU จะต้องรับไฟ5โวลต์นะครับ ไฟมันมาถึงนี่นะครับแต่ว่ามันไม่มาออกนี่ ผมก็เลยสงสัยตรงนี้นะครับ ก็เลยถอดออกมาวัดค่า ก็ ไม่มีอะไรก็ปกติดีก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้น ลองเปิดนะครับ ก็วัดไฟ ที่หลอด LED มีไฟนะครับแต่มาวัดที่หลอด LED หลอด LED ขาดนะครับก็เลยเปลี่ยน หลอด LED ด้วย นะครับก็แค่นั้นนะครับโอเคสรุปก็คือตอนนี้รันได้แล้วก็เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกัน ประกอบแล้วมาดูที่การรันวัตต์สูงกันครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ โอเคนะครับ ครับผมก็ประกอบลง body เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อจะพร้อม test ในวัตต์สูงนะครับคลิปจะได้ไม่ยาว ตัดไปตัดมานะครับ มีเพิ่มเติมก็คือ ไทเตอร์ชุดคุมพัดลมนะครับ2ตัว นะครับ เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าผมลอง test แล้วพัดลมมันไม่หมุน แต่ว่าตอนนี้หมุนแล้วนะครับเดี๋ยวมา test กัน หลอดสีแดงหลอดเล็กก็สว่างดีนะครับ ตอนนี้ run แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กัน วัตต์ออกปกตินะครับ พัดลมทำงานที่460วัตต์ นะครับพอพัดลม ทำงานมันจะดึง ลงมาหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ ต้องขึ้นถึง500วัตต์นะครับ ถึงจะปกติ522 วัตต์นะครับ ตอนนี้พัดลมทำงาน นะครับก็โอเคจบไปด้วยดีนะครับสำหรับตัวนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่ บางคนซ่อมไม่เป็นแล้วก็พยายามที่จะซ่อมนะครับผม ไม่รู้ว่า เขาใส่ไปอย่างนั้นเพื่ออะไรอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงตัว R ตอนนี้ก็ รันกลับมารันเป็นปกติแล้วนะครับก็มีเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยน R นะครับแล้วก็เปลี่ยนไทเตอร์ชุดคุมพัดลมนะครับเครื่องก็กลับมาทำงานเป็นปกติ ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดงานให้ลูกค้าได้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับงานนี้ก็ จบไปนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับจนจบเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรแล้ว เจอกันคลิปใหม่เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ